รีวิวการ์ด Pool 5ใบใหม่ประจำสัปดาห์นี้พี่ Warlock ครับ พี่ Warlock จะเป็นการ์ด3 Energy พลัง 3 ที่มาพร้อมกับความสามารถเปิดใช้งาน ใน turn ที่เรากดเปิดใช้งานความสามารถนี้ ถ้าเราเหลือ Energy อยู่เท่าไหร่ พี่ Warlock จะทำการลด Energy การ์ดที่อยู่บนมือของเรา 1 หน่วย เป็นจำนวนครั้งเท่ากับ Energy ที่เราเหลืออยู่ครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากดเปิดใช้งานพี่ Warlock ใน turn 5 แล้วเราผ่าน 5 Energy เลย ไม่ได้เล่นการ์ดอะไรสักใบหนึ่งมันก็หมายความว่าพี่ Warlock จะไปลด Energy 1 หน่วยให้กับการ์ด1ใบบนมือของเรา 5 ครั้งครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าความสามารถแบบนี้มันเหมาะสมที่จะเข้าไปอยู่ใน deck ที่ต้องการผ่าน Energy ครับ ซึ่งมันก็คือ deck High Evolutionary อันนี้นี่เองนะ เพราะว่าแพ็กเกจส่วนมากของ deck High Evo เนี่ยจำเป็นต้องผ่าน Energy เพื่อให้ความสามารถของมันทำงาน แล้ว deck High Evo ก็มีส่วนผสม combo สำคัญเป็นการ์ดที่ต้องการผ่าน Energy อย่าง Sunspot อย่าง She-Hulk อะไรพวกนี้ด้วยครับพี่ Warlock มันก็เลยเหมาะมากๆที่จะเข้ามาเสริมใน deck อย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งเพียงพอที่จะทำให้ deck High Evo กลายเป็น deck tier 1ได้ครับสำหรับ tier การ์ดของ Warlock เนี่ยผมให้อยู่ประมาณแค่ tier 2 tier 3 เท่านั้นนะ การ์ดมันมีปัญหาหลักๆสำคัญอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือมันเป็นการ์ดเปิดใช้งาน ซึ่งมันก็จะหมายความว่าเรามีระยะเวลาที่จำเป็นจะต้องลงมันไปบนสนามก่อนที่มันจะใช้ประโยชน์ได้ครับ ถ้าในเกมนี้เราเล่นแค่ 6 turn ไม่ได้ลง Magik เนี่ยมันก็หมายความว่าใน 4 turn แรก เราจำเป็นต้องลง Warlock ให้ได้ ถ้าเราลง Warlock ไม่ได้ภายใน 4 turn นี้ เราก็จะไม่ได้ใช้งานความสามารถของมันอีกแล้ว นั่นคือปัญหาข้อเดียวของผมกับการ์ดใบนี้เลยครับ เพราะว่าในเกมที่เราไม่สามารถจั่วมันได้ใน 4 turn แรกเนี่ยมันคือ dead card 3 Energy พลัง 3 เฉยๆ ไม่ทำอะไรให้กับเราเลย ความสามารถมันไม่ได้ติดอย่างสม่ำเสมอ จนทำให้ deck High Evo เก่งขึ้นจนกลายเป็น tier 1ได้ ก็จะเป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น deck High Evolutionary จริงๆ เล่นเพื่อความสนุกอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูตัวอย่าง gameplay กันได้นะครับว่า performance พี่ Warlock จะเป็นยังไง ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไปได้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้กันด้วย ใครอยากหาเสื้อสวยๆใส่ก็ฝากไปซื้อเสื้อทำงานด้วยนะครับทาง Shopee ซ้ายล่างผมได้ค่าคอมตัวละ 10 บาท แล้วก็เรื่องสุดท้ายก่อนที่ไปดูไฮไลท์ก็ขอฝากสปอนเซอร์หัวไว้ด้วยครับกับร้านเกมไลท์ที่เกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ออฟตัดใส่แล้วเซ็กซี่ รุ่นนี้แซวแล้วโอปป้าแว่นตากันแสงโคตรดี เพราะแว่นมีเรติน่า คนอื่นใส่แล้วอานี ส่วนพี่อะโดงาว่าแว่นดำใส่แล้วโคตรดี เฮ้ยเห็นไรบักกันนะฟังเพลงโจจี้นั่งบนโซฟาใส่แว่นออฟตัดแล้วเหมือนดารา ทุกวันไม่หักแข็งแรงเทวาเพราะแว่นแม่งสร้างที่วากันดาออฟตัดโคตรจึงยอดพีโคตรโหดเอ็กซ์ปายแฟมแว่นออฟตัดโคตรจึงโพสเปิดพีปุ๊บทักปั๊บหมดแล้ว วแว่นออตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออตัส แว่นออตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออตัส แว่นออตัสโคตรจึงแว่นอันดับหนึ่งนึกถึงออตัส แว่นออตัสโคตรจึงโคตรลด101 OCCY
ซีซั่นนี้ผมอยากกลับไปเล่นในนี่ว่ะ อยากกลับไปเล่น Conquest ไปนั่งเล่น Conquest นอก stream มาสนุกใช้ได้ ซีซั่นนี้อาจจะเก็บกรอบ ลงไปเลย แก้วลายอะไร แก้วลายพระอาทิตย์ พูดถึงแก้ว นึกถึง Shopee เกี่ยวกันไหมวะ พูดถึงแก้วแล้วนึกถึง Shopee นะครับ จะวันที่ 25 แล้ว ใครอยากซื้ออะไรบอกเดี๋ยวปักให้ เรื่องราวของสตรีมเมอร์ที่ต้องหารายได้เสริม หารายได้เสริมโดยการกินค่าคอม ใครอยากซื้ออะไร Shopee บอกนะครับ เดี๋ยวปักให้ ผ่าน แซบไม Warlock เพิ่งเล่นครับ เพิ่งเริ่มเลย พ่อค้าออนไลน์25มีอะไร25ก็มีโปรไง โปรวันเงินเดือนออก พี่ Warlock มาแล้ว มาแล้วแต่ยังก่อนเนาะ ยังก่อนเราจะต้องมาจิกก่อน เกมนี้พี่กำลังจะแบก ตอนนี้ไปเลย อย่านะ โอเค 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 อย่างน้อยก็ไม่โดน Sunspot อย่างน้อยๆก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เท่นะเนี่ยพี่ชาย พี่ชายเป็นกลิช เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเท่ว่ะ บวก1คะแนนให้ความเท่ของพี่ Warlock เท่นะ เท่นะ ว่าไม่ได้นะ ป้ามา กูสู้ป้าไหวไหมเนี่ย ผมขออนุญาตผ่าน turn 6 ผ่านไปเลย 6 Energy แล้วหลังจากนั้นกดเปิดใช้งาน Warlock การ์ดบนมือของเราจะโดนลด Energy 1 หน่วย 6 ครั้ง ผมขอย้ำ 6 ครั้ง ชุบไปเลย ชุบไปเลยไม่เคยจะสน หรือว่ากูต้องสนวะ น่ากลัวนะนี่ จืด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  เรดฮัก4จี้ฮัก4จี้ แต่ว่า <laughs> กูไหวปะวะโหมันไม่โดนฮักอีกสักทีวะ มันโดนกันคนละ2ที มันมาโดนชีฮักทีนึงอะดิไม่มีความจำเป็นเอาซะเลย ชีฮักมันศูนย์อยู่แล้ว ผมอาจจะต้องบรูซบวกกับฮักบวก20ตรงนี้เรามี25 25ผ่านเราจะมี27ตรงกลางชีฮักเราจะมี25บวกอีก2เป็น27ผมต้องลุ้น 33% เหรอวะ 33% ของพี่บรูซแบนเนอร์ที่ผมอุตส่าห์ใส่เข้ามา พี่บรูซถ้านี่ไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดที่พี่จะโชว์ศักยภาพออกมา มันก็ไม่มีเกมไหนแล้วพี่ ฝากด้วยนะบรูซแบนเนอร์ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวที่ตรงกลางเขาเหลือตัวใหญ่ปะวะ โอเคกลางผมชนะ กลางผมชนะ พี่บรูซ บานเนอร์บรูซ อยากถอดแล้ววะอยากถอดแล้ววะตั้งแต่เล่นมาบรูซแบนเนอร์ไม่เคยแปลงร่างเลยเลิกเล่นคิดว่าการ์ด bug แปลว่าคุณยังไม่เชื่อมั่นในการ์ดเพียงพอนะครับเดี๋ยวดูผมเป็นตัวอย่างบรูซ อ๋อครับดูม209ยังน่าเล่นไหมถ้าในแง่ความเก่งก็ไม่เก่งหรอกครับก็ tier 3ครับ tier 3ผ่านนะ turn 1ผ่านนะ โอ้ อากาธา again ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อถ้าย้อนเวลากลับไป3ปีที่แล้วมีคนมาบอกผมว่าอากาธาจะเป็น deck tier 1ผมคงได้เดี๋ยวพูดว่า ตลกแล้วน้อง ตลกแล้วนายอากาธา tier 1แต่มันเกิดขึ้นมาแล้วครับทุกคนอากาธา tier 1 tier 1มัน2 season 3 season แล้วด้วย Amazing แล้วทำไมต้องปา Sunspot กันด้วยครับ ผ่าน negative หายไปแล้วเหรอก็เล่นได้อยู่นะ ก็เล่นได้อยู่ก็เป็นหนึ่งใน deck เก่งครับ โอเคเกมนี้เอาหน่อยนะพี่เกมนี้เอาหน่อยนะมาแล้ว he's glitching ชอบอ่ะชอบเอฟเฟกต์ glitch โหชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้ว นี่ไม่ใช่ใบที่ดีที่เราจะ คือต้องพูดว่าไงอ่ะตอนแรกแผนการผมคือ turn เนี้ยจะลงในศูนย์จี้ที่ได้มาจาก The Raft แล้วค่อยกด Warlock มันจะได้ไปลดใบอื่นจะได้ไม่มาลดศูนย์จี้แต่พอศูนย์จี้ออกมาเป็นเอาตอนหมายความว่ากูลงไม่ได้แล้วกูลงปุ๊บกูปิดผนึกตัวเองเพราะฉะนั้นผมต้องหวังพึ่งพี่ Warlock เหรอ พี่ Warlock 7 ที 7 ทีเอาเลย กดแล้วใช่ไหมกดแล้วเนาะ double check เอาเลยพี่ชายลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เอาตอนกับชีฮักโอเคนะ เอาละ จึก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 อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย That's not bad แต่ว่าถ้ามันโดนฮักสักทีนึงนะ ไม่โดนออตรอนเลยถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าไปโดนชีฮักรอบนึงโดนชีฮักรอบนึงโดนพี่บูธ2รอบทุกคนครับผมสามารถไว้ใจพี่บูธได้หรือไม่ คิดแป๊บนึงถ้าเราเล่นอย่างนี้ขวาเรามี29เราน่าจะชนะขวาได้ด้วยเรดฮัก พี่บรูซเอาหน่อยพี่ ถ้าพี่บรูซแปลงร่างตรงกลางเราก็จะสู้กลางได้ ผมจะโชว์ให้ดูว่าพี่บรูซเล่นยังไง โอเค ชนะ ชนะครับ ซ้ายขวาชนะ แต่ตรงกลางเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจพี่บูธจัดไป เล่นอย่างนี้ครับ เราต้องใส่ความเชื่อมั่นในการ์ดเข้าไปเยอะๆ ต้องใส่ความเชื่อมั่นเข้าไปเยอะๆนะครับ อันนี้ขนาดเขาไม่ต้องแปลงก็ได้ เขาก็ยังแปลงเพื่อโชว์ให้เราเห็นว่าเขามีศักยภาพ ไปต่อครับพี่บูธเกมไหนเขาแปลงไม่ออก แบบเบ่งไม่ออกเราก็ต้องให้กำลังใจเขาเสมอ โอเคนะ ต้องเติมพลังบวก ผ่านครับเธอหนึ่ง เติมพลังบวกให้พี่บรูซ Super Flow เฮ้ย ยาถ่ายช่วยเบ่งได้ไหม ช่วยเบ่งได้แต่ไม่น่าจะใช่เบ่งฮัก เบ่งฮักยาถ่ายไม่น่าจะช่วยได้ โอ้ยโดนจัง Warlock ตัวนี้เรียก golem ได้ไหมเรียก golem ไม่ได้เลย เรียก golem ไม่ได้ไม่มี refresher แปลกๆคนละเกม คนละเกมครับ ช่วยให้เก่งกว่าตอนไม่มีใบนี้เยอะไหม Warlock เหรอ ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ได้ทำให้ deck เก่งขึ้นขนาดเป็น tier หนึ่งอะไรขนาดนั้น โอเคเกมนี้พี่ Warlock ต้องช่วยผมหน่อยแล้วล่ะ ผมไม่มีพี่บรูซใส่ตัวกดใช้งานเพิ่มจี้ได้ไหมได้ครับ ไม่มีพี่บรูซใส่2จี้เก่งๆไปอื่นได้หมดอะใส่เซิร์ช ใส่เซิร์ชใส่ใครอีกวะ ชื่ออะไรวะ เมอร์ลิน เฮอร์บี้ เจนนิเฟอร์เคลอะไรอย่างงี้ก็ได้ ตัวเลือกเยอะแยะมากมาย พี่ชายเขา จัดหนักผมอยู่นะเนี่ย ไป Warlock ลด6ทีแน่นๆลดฮัก6ทีเลยได้ไหมวะ ผมอยากจะเห็นนะเรื่องราวของฮัก0จี้ลงคู่กับเลดฮักอะ ลดไฮโว4ครั้ง ลดไฮโวไป4ครั้ง ไม่เป็นไรครับ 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 ผมว่าเรายังโอเคนะ ผมว่าเรายังโอเคนะอันนี้ บะฮึม บะฮึมบะซึมบะซึมไปครับทุกคน ส่งกำลังใจให้พี่บูธพี่บูธพี่ทำได้ พี่ทำได้ เบ่งมันออกมา เบ่งมันออกมาพี่ ถ้าเธอนี้มีชีฮักมันจะ Amazing กว่านี้ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร พิมพ์ Arrow Annihilus สบายสบาย เกมอย่างนี้พี่บูธก็จะเบ่งออกมาผมเชื่อนะ พี่บูธ พี่บูธบอกเกมนี้ไม่ต้อง พี่เก็บแรงไว้ดีกว่า พี่เก็บแรงไว้ดีกว่าเกมหน้าเข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่ชาย
จงดูพลังเนรมิตของข้า
เอาหน่อยวอลล็อก วันพฤหัสเราจะเล่นเกมอะไรถ้าไม่เล่นภาษาไม่รู้เลยครับ เด็กย้ายว่ะ โอ้โห Great Web น่าจะเป็นเกมที่เราต้องไป ไหม คือผม ต้องลงลูน่ากลางไหมวะนอกเหนือจากลูน่าเราไม่อยากส่งอะไรไปแล้วหรือว่าเราแบบลุ้นมาจิก ลูน่าซ้ายยิงคาบิเอวอร์มยังไงให้เจ็บลง5นาทีเข้าลงหมอบ่นเรื่องบอลหน่อยละกันเกมนี้ไหนๆก็น่าจะแพ้ ปีนี้แม่งเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยซื้อตัวมาเยอะ ซื้อตัวมาโคตรเยอะ แม่งเจ็บตัวละนัดกูจะบ้า นัดล่าสุดมาดูไอ้เคเจ็บพัก2เดือน ต้น stream บอกเอ้ยมันไม่ใช่ต้น stream ต้นฤดูกาลบอกขุมกำลังอาร์เซนอลแน่นมากแน่นมากที่แปลว่าลง1นัดเจ็บ1ตัวเวเนยหงุดหงิด ลง1นัดเจ็บ1ตัว มาดริดอยากแก้มือเหรอ ไม่รู้ได้เจอกันเมื่อไหร่อะดิ อ๋อเลิกเล่น Once Upon a Galaxy แล้วเหรอเล่นอยู่ครับแค่ไม่ได้ stream อ่านครับ ไม่สนครับยังไม่ได้เล่นกลางเลยวะ Warlock เป็นอะไรกับอดัม Warlock ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่มีชื่อ Warlock เหมือนกันเราผ่านเธอนี้6จี้ผ่านเธอหน้า7จี้แล้วก็กด Warlock เราอาจจะต้องส่งพี่บรูซไปให้เขาเหรอพื้นที่ตรงกลางเรายังไม่ได้เล่นนะปราสาทซีโม่ทางขวาเราก็มีโอกาสโดนอุดด้วย เรียบร้อยเขา Human Torch สปาร์กี้ดึง Human Torch กลับ กดสไปเดอร์ก่อนแล้วก็ นายกดสปาร์กี้ ไม่กดสปาร์กี้เหรอ ยังไม่กดโอเค เราก็จะลงชีฮักไปเลยนะครับเราจะลงชีฮักไปก่อนแล้วเราค่อยกด Warlock แล้วเราก็ได้ลดแบบเนื้อๆเน้นๆ7ครั้งเราแรงนะเราแรงนะแต่ปัญหาก็คือ deck เขาเป็น deck ที่แรงกว่า deck เขาเป็น deck ที่แรงกว่า เอ้า อะไรวะน่ะ ฮะ แล้วพี่ชายมีสปาร์กี้ไม่กดสปาร์กี้วะ ทำไมไม่กดสปาร์กี้ดึง Human Torch เข้ากลับไปทางซ้าย แล้วค่อย Doctor Strange กลาง ไม่รู้งงดีวะ <laughs> งงดีวะขอแบบ3 turn แรก4 turn แรกทุกเกม
จงดูพลังเนรมิตของข้า
Warlock Warlock No Warlock No Warlock No Party เจอ deck ทิ้งอ๋อครับคุณเดียไม่มีชีพจรแล้วใจเย็นกล้าละเกมนี้นับหนึ่ง เกมนี้นับหนึ่งครับ snap เลย snap เพื่อสร้างความหวั่นกลัว สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถสู้เขาได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เรื่องราวของแม่มดเขียว Warlock Where Warlock ชอบแอนิเมชัน Warlock ตอนลากไปลากมาใช่ผมก็ชอบ ผมก็อยากจะโชว์ให้ดูว่าแอนิเมชันมันเท่ ถ้าพี่ Warlock มันอยู่บนมือผมนะ ถ้าพี่ Warlock มันอยู่บนมือผมนะโอ้โหชิบหายแล้วกูโดน2บูไซ Warlock เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ โอเค โอเค เอาแอนิเมชันสุดเท่ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ ว่ะไหวไหมไม่รู้ไหวไหมผมไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่ผมจะลองไปดู โอเคผมว่าสิ่งที่ทำให้ผมไหวเกมนี้ก็คือเสียงกระซิบว่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเสียงกระซิบที่ใส่มาจะทำให้ผมไหวเกมนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นผ่าน7 จี้ครับผ่าน7 Energy แล้วกด Warlock Warlock ลดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชีฮักอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชีฮักผมครับ
คู่ต่อสู้สนับ
เอาวะเอาวะเอาวะเรื่องราวของเกมที่มันเป็นเกม เยลิ้นพันเรื่องราวของเกมที่มันจะเป็นเกม8คิว yes sir ไปดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ turn 6พี่ชายเล่น deck ทิ้งแล้วพี่ชายมีเปลี่ยนพื้นที่เหรอตลกนะ ฮะ จานมี7 turn จาน จานเกมมี7 turn เอาไม่รู้ไซคอบ0จี้ครับ ไซคอบ0จี้ ชีฮัก0จี้ครับ ตรงนะ บายก่อน แป๊บนึงนะถ้ากูใบ้กูลงชีฮักเอ้ยกูลงเรดฮักไม่ได้กูไหวจริงปะวะ มันทิ้งไปกี่ทีวะมันกดบูชายไปกี่ทีวะมันกด2ทียังวะใช่เขากด2ทียังวะผมต้องใบ้ใช่ไหมใบ้-10เหลือ7 -10เหลือ7เขาทิ้งได้อีก7 10 14 18กูไหววะไหวเนาะไหวเนาะไหวเนาะ ไหวเนาะไหวเนาะไหวเนาะเอเชียนใบชีฮักไซคอบเราชนะกลางขวาเขาจะ-4เราจะบวก4แล้วเราก็บวกอีก7ไหวเนาะไหวเนาะไหวเนาะ ไหวเนาะไหวเนาะ ไหวเนาะ ไม่รู้ไม่สน มี2ผู้ชายแล้วมันยังไง แล้วมันยังไงชันเต้ ชีฮัก ไซคอบชนะขวาบวก7 55 55แตก8 55แตก8 แตก8ก็มีแค่นี้เลยครับสำหรับไฮไลท์พี่ Warlock อย่างที่บอกมันไม่ได้เก่งเท่าไหร่ พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำไมจะไม่บอกเขาอ่ะ
ฮะ ฮะ
ทำไมจะไม่บอกเขา
ก็เขาอัดคลิปไง แค่นี้แหละครับทุกคนไฮไลท์ Warlock ก็ไว้เจอกันคลิปถัดไปขอบคุณมากๆครับที่มาดูกัน บ๊ายบายจ้า